สวัสดีคร
สวัสดีครับ
คุณไลลาสวัสดีค่ะ
ับคุณไลลาครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขายดีมากจริง ๆ ใช่ไหมคะ
ขายดีมากค่ะ ผลตอบรับจากศุกร์ที่แล้วจะบอกว่านอกจากยอดขายทะลุทะลวงล้นหลามแล้วนะคะ
ทะลุทะลวงเลย
อ่าใช่ค่ะ ผลตอบเอ่อที่ดีเกินกว่าก็คือผลตอบรับของลูกค้าค่ะหลังจากลูกค้าใช้ไปนะคะ
ครับ อ่า
โทรกลับมาบอกว่าโหพี่เนี่ยปกตินะเป็นคนแม้กระทั่งใช้น้ำประปาล้างหน้ายังแพ้เงี้ยคือแบบใช้ครีมมาแพ้สารพัดเลย
โอ้โห
แต่ใช้ตัวนี้นะคะ หลังจาก test แล้วก็ค่อยๆเพิ่มเป็นเต็มหน้ากลายเป็นว่าไม่แพ้นะคะ แล้วก็บางคนสิวกำลังขึ้นใช้ไปสิวก็ยุบคือผลตอบรับจากลูกค้าดีมาก
อ่า
คือส่วนผสมมันมีอะไรอะคะทำไมถึงแบบไม่แพ้เลยดีมากจริง
อืม
ครับ
ก็คืออย่างแรกก็คือเราเน้นเรื่องความอ่อนโยนนะคะ แต่ส่วนผสมหลักของเราเนี่ยเราใช้สเต็มเซลล์แอปเปิลนะคะ
สเต็มเซลล์มัน
ครับ
อ่าฮะ
คืออะไรอะครับ
โอ้โห
อ่าก็คืออย่างแรกเลยสเต็มเซลล์นะคะเป็นเซลล์กำเนิดนะคะจากพืชจริง ๆ แล้วกว่าที่เราจะได้เซลล์กำเนิดจากพืชเนี่ยคือมันต้องใช้เทคโนโลยีที่สูงมากนะคะ
อ่า
ครับ
ครับ
แต่ที่สำคัญกว่านั้นก็คือเราเลือกใช้แอปเปิลที่พิเศษ เราไม่ได้ใช้แอปเปิลทั่วไปนะคะเราเป็นแอปเปิลที่มีต้นกำเนิดจากสวิตเซอร์แลนด์นะ
อ่า อ่
จ้ะ
คะอ่า
ฮะ
า
นะคะมันเป็นเริ่มต้นเลยก็คือนักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาเห็นว่าแอปเปิลอันนี้นะคะ มันมีอายุที่นานมากมันตกลงมาเนี่ยมันอยู่ได้
อือฮึ
สอง เดือนไม่เหี่ยวเลยนะคะเขาเลย
อืม
จ้ะ
ไปทำการวิจัยต่อนะคะ ซึ่งมันเป็นพันธุ์โบราณนะคะ
ครับ
แล้วหลังจากที่ใช้เวลา
อ๋อ
สอง ปีในการวิจัยนะคะ ก็ได้เป็นสเต็มเซลล์ออกมานะคะซึ่งความสำเร็จครั้งนี้นะคะทำให้ได้รับรางวัล
ครับ
Innovation Prize ในปี สองพันแปดสาขา
ครับ
Active Ingredient นะคะ จากประเทศยุโรปเลย
อื
อืม นี่
อืม
จ้ะ
ก็คือนำเข้าจากเกาหลีใช่ไหมครับ
ม
ใช่เอ่อเราพัฒนาสูตรนะคะ
แล้ว
ให้แลบจากเกาหลีพัฒนาสูตร แต่สาร
อ่าฮะ
นี่ไง
สกัดเรานำเข้าจากทั่วโลก
เป็นพันธุ์โบราณ
ใช่ค่ะ เป็นแอปเปิลพันธุ์โบราณ
อืม
ช่วยเรื่องอะไรอะคะ
ค่ะ
เน้นเรื่องอะไร
เอ่อจริงๆก็คือนอกเหนือจากสรรพคุณของมันคือเราใช้แก้ปัญหาทุกผิวเลยนะคะก็คืออ่าคุณอ้นลองเลยค่ะลองไปยังคะ
จ้ะ นี่ไงลองเมื่อกี้จิ้มจิ้ม
จิ้มไป
อืม
หอมจริง
แล้วจิ้ม
หอมไหมคะ
เออจิ้มไปแล้ว
ไปแล้วลอง
คือคือ
ลองกด
แล้ว
คือคือถ้าลองสังเกตเนี่ยจะบอกว่าถ้าเราใช้ครีมแบบว่าถ้าไม่ได้เหมาะกับคนไทยนะคะสมมติเราซื้อมาเนี่ยใช้ไปมันจะมันซึมยากแต่นี้มันจะซึมไวมากแล้วก็
กดดู
ครับ
ชุ่มน้ำฉ่ำน้ำด้วยนะคะ
อ
คือคุณสมบัติขืองมันก็คือช่วยย้อนวัยผิวด้วยความที่มันเป็นสเต็มเซลล์จากแอปเปิลที่มันไม่เหี่ยวเนี่ยค่ะ
ม
อืม
มันทำให้ผิวของเราเนี่ยที่เป็นเซลล์เกิดใหม่มีอายุแข็งแรงและเซลล์เก่าก็อายุนานเหมือนกับเรามีอายุผิวนานขึ้น
จ้ะ
อื
เป็น สิบ ปี คือหน้าเด็กขึ้นอีกสิบปีเลย
ม เหมือนผิวแอปเปิล
อ่า
ใช่ไม่เหี่ยวเอา
โอ้อะไรโอ้
อ่าอ่า
ขนาดนั้นเลย
พี่กัดแอปเปิ้ลกัดแอปเปิ้ล
กินไม่ได้กินไม่ได้
เหมือนแอปเปิลไง
กลิ่นมันเหมือนใช่ไหมไม่และและและเห็นผลนานไหมครับ
อ๋อกัด
ก็คือถ้าสมมติว่าเราใช้เป็น sleeping mask ในคืนแรกตื่นเช้ามาเนี่ยเราจะรู้สึกว่าหน้าเราแบบอิ่มฟูน้ำแล้วก็กระจ่างใสตั้งแต่คืนแรกที่ใช้เลย
เออ
แต่ถ้าเกิดคนที่มีปัญหาเรื่องผิวนะคะ
นี่ไง
ฮะ
สิวอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือหลังจากพักหน้าแล้วใช้ไปก็คือจะค่อยๆดีขึ้นใน เจ็ด วันคือสัมผัสได้เลยผิวก็จะ
อืม
อ๋อแค่เจ็ดวันเองเนาะแป๊บ
แข็งแรงขึ้นด้วยใช่ค่ะ
อืม
เดียวก็จะกลับมา
ถูกต้องถูก
แป๊บแป๊บแป๊บ
ฟื้นฟู
เลิศนะ
ใช่ค่ะ
อันนี้เหมาะผิวเออเหมาะกับผิวคนไทยไหมฮะ
เหมาะกับผิวคนไทยแน่นอนค่ะ เพราะว่านี่คือเรื่องแรกเพราะเราคือเกาหลีเขาเชี่ยวชาญด้านนี้เราต้องแบบยอมรับนะคะเขาแบบว่าอันดับหนึ่งนะคะ
อืม
ก็คือเราก็ให้เขาคิดค้นมาเพื่อผิวคนไทยโดยเฉพาะอย่างที่ได้ลองค่ะ
อ่า
คือมันจะซึมง่าย
ใช่ใช่มันไม่ไม่เหนอะหนะ
อืมอืมอืม
ไม่เหนอะหนะเลย
ด้วยอ่ะ
ถูกต้อง
คือใช้เป็นมาร์กนอนปกติเนี่ยถ้าเราใช้ sleeping mask นะคะ นอนไปคือมันจะมีความมันคันหน้าระหว่างนอนค่ะ แต่อันนี้คือจะไม่มีเพราะว่าความที่มันซึมง่ายเหมาะกับผิวคนไทยโดยเฉพาะเลย
สบายเลย
และที่สำคัญนะฮะได้รับตราฮาลาลเป็นเจ้าแรกใน่ประเทศไทยเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ใช ถูกต้องค่ะ คือจะบอกว่าผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ จริงๆ Modu นี่เป็นผลิตภัณฑ์ตัวที่ สี่ ของแบรนด์นะ
ครับ
จ้ะ
คะก็คือผลิตภัณฑ์ของ Greenway เนี่ยเราเน้นเรื่ รื่องฮาลาลเป็นแบรนด์มุสลิมแบรนด์แรกนะคะ ที่ให้ความสำคัญเรื่องคุณนอกเหนือจากคุณภาพคือมีตราฮาลาลถูกต้องทุกผลิตภัณฑ์
อือฮึ
โอเก
เลยอ่า
ดีดีมากเลยครับ
๋
อืม
เออนอกเหนือจากเป็นลูกค้าที่ว่าได้ใช้แล้วเนี่ยได้
อืม
อืม
ได้รับผลดีจากผลิตภัณฑ์แล้วเราจะเป็นตัวแทนจำหน่ายก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
อืม
โอ้
ตอนนี้เรามี Greenway เรามีตัวแทนจำหน่ายมากกว่า ห้าร้อย คนอยู่ทั่วทั่วโลกเลยอ่
อ่าก็
ฮะ
า
เป็นตัวก็ติดติดต่อมาได้
แล้ว ฮะ
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
แล้วรายได้ไม่อยากจะพูดนะฮะเขาบอกว่าสร้างรายได้นะฮะร้อยล้านภายในเวลาเพียงเก้าเดือน
เก้าเดือนใช่ค่ะ
ชีวิตเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหนครับ
โอ้โห
จะ
ร้อยล้านเลยเหรอคะ
โอ
ใช่ค่ะอ๋อจะบอกว่าจริงๆ
้
นอกเหนือจากว่าเรามีรายได้มากขึ้นนะคะ จริงๆ สิ่งที่มันมีค่ามากกว่าก็คือไลลาเนี่ยมีครอบครัวใหญ่ก็คือตัวแทน ห้าร้อย คน การที่เราได้เห็นเขามีชีวิตที่ดีขึ้นแบบพี่อ้นเชื่อไหมแบบบางคนนะคะแบบจะซื้อสินค้าชิ้นแรกสินค้าในร้านในราคากลางๆ
จ้ะ
คือหลักร้อยค่ะแบบจะซื้อสินค้าชิ้นแรกหยอดกระปุกเป็นเดือนเพื่อซื้อแสดงว่าเขาแบบไม่มีอย่างเงี้ยค่ะแต่หลังจากที่เขาใช้สินค้าเราดีแล้วเขาแบบนำไปประกอบ
อืม ครับ
อือฮึ
อาชีพ ปัจจุบันมีรายได้แบบหลักแสนอะไรเงี้ยคือแบบเราได้เห็นคน
อืม
ห้าร้อย คนมีชีวิตที่ดีขึ้น อันนี้คือแบบว่าใช่ค่ะถูก
ชื่นใจเนาะ
ช่วยสร้างรายได้ด้วยเนอะ
ต้อง ใช่ค่ะถูกค่ะ
มีสักแสนให้ยืมไหมฮะวันนี้ฮะ
คุณคุณไม่ต้องยืมเขาค่ะคุณไปเป็นตัวแทนค่ะ
คุณคุณอาไก่
อ๋ออ๋อ
ไปเป็น
เขามี
อ๋อเป็น
ตัวแทนได้
ร้อยล้าน
ตัวแทน
แน่ๆ
มีร้อยล้านยืมแค่แสนเดียวเหรอ ไม่แบ่งฉันเลยเหรอ
เอาพูดถึงโปรโมชั่นกันหน่อยดีกว่
อยากได้
เออ
า
อ่าจะบอกนะคะโปรโมชั่นคราวที่แล้วนะคะ เราจัดแค่ หนึ่ง วัน แล้วก็แบบลูกค้าโทรมาแบบจัดอีกนะคะ ครั้งนี้เราจะขยายเวลานะคะ เป็นโปรโมชั่นนะคะ Modu หนึ่ง ขวดแรกนะคะ ราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาท ซื้อขวดที่ สอง เหลือลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เหลือเพียง สี่ร้อยสี่สิบห้า
อ่า
บาทเท่านั้นนะคะ และเราขยายเวลาจากที่คราวที่แล้ว หนึ่ง วัน ครั้งนี้เราจะจัดยาวถึงวันที่
ครับ
สิบสาม เลย แต่จำกัดสิทธิ์เพียงวันละ หนึ่งร้อย สิทธิ์เท่านั้นนะคะ
อ่างั้นต้องรีบโทร
เอาวันละหนึ่งร้อยสิบ
ต้องรีบโทรนะคะก็คือสำหรับใครที่สนใจสามารถเข้าไปในเพจ
ดีครับ
Greenway CEO นะคะ
อือฮึ
ตัวแทน ห้าร้อย คนของเรานะคะ จะลงข้อมูลฝากร้านไว้นะคะ เลือกตัวแทนใกล้บ้านใช้โปรโมชั่นเดียวกันได้เลยนะคะหรือเอ่อ
ครับ
แอดไลน์ไลน์นะคะ at greenway นะคะ
ฮะ
หรือโทรสอบถามก็ได้นะคะ ศูนย์หกสี่ เจ็ดสองสาม ห้าศูนย์สามเจ็ด หรือ ศูนย์หกสี่ ศูนย์สองห้า แปดเก้าแปดสอง ค่ะ
อาจจะไลน์ก็ได้หรือจะโทรไปก็ได้นะคะหรือ
ครับ
ครับ
เข้าไปใน Facebook ก็ได้
ใช่ค่ะ
เออนะ
หลายช่องทาง
วันนี้ขอบคุณมากที่อุตส่าห์นะฮะนำของเหล่านี้มาให้พวกเราคนละหมื่นขวดนะครับ
โอ้ยอา
อาจจะเอาไปตั้งตัวเหรอฮะ
เออ
เขาก็เอามาฝากกรุบกริบนิดๆหน่อยๆ
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
เออ
แม่
แอปเปิลแอปเปิลก็หมดสวนแล้วนะ
เออยังไงก็ขอบคุณ เชื่อว่าขอให้ได้เจอกันทุกสุขเลยนะฮะเพราะขายดี
ได้ค่ะ
ขายดิบ
นะฮะอ่า
ค่ะค่ะขอบคุณ
ขายดีขอบคุณนะคะ
ขอบคุณคุณไลลา
มากค่ะสวัสดี
ขอบคุณครับ
สวัสดีคร
ค่ะสวัสดีค่
ขอบคุณคัรับผม
บขอบคุณนะครับ สวัสดีครับผม
ะ
นะครับผม